สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ สมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ เหมือนเดิมค่ะ เจอกันกับพี่น้องพาเฮง คลิปนี้ก็เป็นแนวทางสามรัฐนะคะ งวดประจำวันอังคารที่ สิบสาม กรกฎาคม เมื่อวานนี้วันจันทร์พี่น้องไม่ได้ให้นะคะ ไม่ได้วางแนวทาง พอดีไม่ว่างนะคะ อ่า เลิกงานกลับมาเย็นทันแค่ดาวโจนส์นะคะ เมื่อวานนี้ ใครที่ตามดาวโจนส์เมื่อวานก็เป๊ะก็ปังกันไปเนาะ ล่วงสองดาวนะคะ ดาว วี ไอ พี แล้วก็ดาวปกติ สำหรับสามรัฐนะวันอังคารเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พี่น้องให้ วันนี้นะคะ พี่น้องให้เด่น พี่น้องให้เด่น เด่นสี่ค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดสี่นะคะ จับคู่ก็จะมี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด นะคะ แล้วก็สี่แปด นะ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด นะคะ สำหรับใครที่ชอบวิ่งชอบรูดนะ เน้นรูดนะคะ เพราะว่าบางทีพี่น้องอาจจะเลือกคู่ให้พลาดไปนะ หรือใครไม่อยากรูดจะวัดดวงตามนี้ก็ลองดูได้นะคะ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็สี่แปด นะ สำหรับสามรัฐวันอังคาร วันนี้ก็หวังว่าจะเป๊ะจะปังนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆ ขอให้เด้งๆนะ ก่อนนำแนวทางไปใช้ก็พิจารณาดูก่อนได้นะคะ ว่าชอบไม่ชอบเนาะ หรือนำไป เปรียบเทียบกับ แอดมินท่านอื่นๆดูนะคะ ว่ามีตัวเลขชนกันไหมชอบไหมนะคะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอฝากไว้แค่นี้นะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ อยู่ด้วยกันก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆ มีเงินมีทองใช้ ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพแข็งแรง และเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ